โอ้โหใหญ่ครับผมใหญ่ ดียามเช้าครับผมพี่น้อง พ่อกันก็ครับผมพามาหาอยู่หากินครับวันนี้ครับผมพามายามเบ็ดปลาไหลครับลงไว้ตั้งแต่วันตอนบ่ายครับผม กับบรรยากาศ มืดฟ้ามัวดินไหมแล้วครับผมพึ่มพำพึ่มพำมาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งมาลุ้นน้ำกันครับผมกึ่งปลาไหลกึ่งปูครับหู้นี่ครับผมเอาเอาเอา เสียกเดินครับผมเสียกเดินครับ ลุ้นเบิ่งน้ำกันว่าใหญ่บ่ครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่นะ <laughs> น้ำ นั่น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 เสียกเสียกไหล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  อ่ะเบิ่งมาเบิ่ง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 ใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่บ่เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับผม ออกมา มันจะได้กินมามันกึ่งปลาไหลกึ่งปูนะครับพวกนี้ ติดละ ติดติด เป็นสายพี่อีนะครับ จะออกหรือเปล่า น้ำ โอ้โห สู้น่าดูครับผม สู้ครับผม ติดอะไรสักอย่าง ไม่ออก ติดรากไม้นะ อันนี้จะเป็นกึ่งปูกึ่งปลาไหล อยู่ โอ้โหใหญ่ครับผมใหญ่ โอ้ เบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับผมเนี่ยโอ้โหใส่ดีนะครับผม มา เอา เอาครับผมผลงานครับ อืม ใจดีนะครับผม สวยนะครับผมนี่ เล็กรอดมาได้หลุดมาได้นะครับผมนี่ ใสสวยใสสวยใหญ่ พอได้แกงแล้วครับผมดูนี่ คนก็หาไม่ขาดสายนะครับผม ดูรอยโฟม ไอ้โฟมโฟมขาวๆนี่ไม่ใช่ดักเลยครับผมดักปลาไหลนะครับผมลงปลาไหล ฝนก็จะตกแล้วครับพี่น้อง ร้องน่ากลัวนะครับผม หวัดเสียวครับไป กลับบ้านครับผมเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ดูท่าทางน่าจะได้หนึ่งคะแนนแล้วครับผมวันนี้ <laughs> ดูทรงเงียบจังเลยครับพี่น้อง มา หารูแบบว่ารูเก่าๆที่เรา รอบที่แล้วกินนะครับผมหน้าเขาน่าจะได้ไปแล้วล่ะ <laughs> คงจะเหลือ ตัวเดียวนี่เราไว้ให้กินครับผมวันนี้ <laughs> ก็ยังดีครับผม